สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ผมดูหนังอินเดียสองเรื่องวันนี้ ใช่นะฮะ แล้วก็มีน้ำยาซักผ้าสองกระป๋อง น้ำยาซักผ้าสองกระป๋อง น้ำยาซักผ้า ที่ไหนมันเป็นกระป๋อง ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ นั่นแหละ ใช่ หนังอินเดียเป็นหนังที่เต้นและสนุกดี ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่น้ำยาซักผ้าสองกระป๋องนั้นเป็นสิ่งที่ดีช่างมันเถอะครับ ใช่ มีวันที่ดีครับ ขอให้คุณคิดภาพหนังอินเดียเต้นรอบภูเขา ไม่ หนังอินเดียเป็นหนังที่เต้นที่ดี ใช่ ผมจะไม่พูดแบบนั้น ใช่ ผมชอบนะ ผมชอบ ผมชอบ แต่น้ำยาปรับผ้านุ่มสองกระป๋องเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ใช่นะครับ คือมันเป็นไดอารี่ที่กูจะอัดไว้ให้วันหนึ่งกูกลับมาดูตอนอายุ 40 แล้วกูก็กลับมานั่งดูเด็กที่พูดถึงน้ำยาซักผ้าสองกระป๋องที่มันไม่มีจริง ใช่นะครับ สวัสดีครับ